ข่าวด่วนทุกคน เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับแม่ติ๋มกุสุมาบนเวทีหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับด้านหน้าเวทีครับหลังแม่ติ๋มกุสุมาครับทุกคนปรากฏตัวในชุดสีเขียวสง่างามพร้อมทรงผมใหม่ทรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าแฟนๆด้านหน้าเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ยก็ต่างกรี๊ดกันไปตามๆกันนะครับวันนี้ทางด้านแฟนเพจหมอลำสตอรี่ครับได้มีการลงข่าวแม่ติ๋มกุสุมาเป็นที่เรียบร้อยโดยเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าเปิดตัวแล้วติ๋มกุสุมาขึ้นแท่นแม่พญาซานเล้าบันเทิงศิลป์เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มากวันนี้สำหรับการเปิดตัวแม่พญาคนใหม่ของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับนั่นคือแม่ติ๋มกุสุมาซึ่งทำหน้าที่ของตัวเองได้เสร็จสมบูรณ์แล้วกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับและมีการอำลาบ้านหลังเก่าอย่างสวยงามเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการปีนี้สังกัดวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับทุกคนก็ก่อนอื่นครับต้องขอแสดงความยินดีครับกับทางด้านแม่ติ๋มกุสุมาด้วยกันแล้วกันครับทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแม่ติ๋มเองครับทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับตลอดระยะเวลาสัญญา4ปีครับทุกคนสำหรับแม่ติ๋มกุสุมานะครับเรียกได้ว่าไปลามาไหว้ครับแล้วก็แม่ติ๋มครับได้ประกาศลาอย่างเป็นทางการแล้วบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ครับทุกคนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้แม่ติ๋มกุสุมาครับได้มีการโพสต์รูปนะครับทรงผมใหม่และได้เขียนข้อความเอาไว้นะครับทุกคนบอกว่านางเอกน้อยนิวเจนรายงานตัวจ้านะครับนี่คือข้อความที่แม่ติ๋มกุสุมาได้มีการลงเอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับท่ามกลาง FC แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างก็ลุ้นกันไปต่างๆนานาครับทุกคนว่าสรุปแล้วแม่ติ๋มจะไปขึ้นวงไหนกันแน่และวันนี้ครับทุกคนก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยบนเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนทางด้านทีมผู้บริหารอย่างคุณบูธจักรพันธ์ลำเพลินครับผู้บริหารวงซานเล้าบันเทิงศิลป์วันนี้ก็ได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองพูดถึงแม่ติ๋มเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์อย่างเป็นทางการครับนั่นเองครับซึ่งบอสโจโยมนินทร์ครับทุกคนผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันครับทุกคนบอกว่าสุดยอดสุดยอดดีใจนำพี่บูธฝากเบิงแย่งแม่ติ๋มเด้อนะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่บอสโจโยมนินทร์ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นครับทุกคนบนโพสต์ของคุณบูธจักรพันธ์ลำเพลินนั่นเองนะครับอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ครับทุกคนว่าแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยหลังจากที่ประกาศลงจากวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแฟนคลับ FC ก็เข้าไปสอบถามกันเยอะมากเลยว่าแม่ติ๋มกุสุมาจะแขวนส้นสูงหรือเปล่าหรือว่าจะเลิกลำแล้วหรือเปล่านะครับทุกคนด้วยจิตวิญญาณความเป็นหมอลำครับแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับบอกว่าแม่ติ๋มกุสุมากราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้า ขอบพระคุณทุกคนพี่น้องลูกเต้าที่คอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนน้อยหรือใหญ่ก็คือเวทีอันทรงเกียรติขอแค่มีที่ยืนอย่างสง่างามและสบายใจจะสู้ต่อไปเพราะใจมันมักและเลือกแล้วนั่นเองครับทุกคนนี่คือจิตวิญญาณเนาะของความเป็นหมอลำครับซึ่งหลายคนนะครับก็เข้าไปสอบถามกันเลยครับทุกคนว่าสรุปแล้วแม่ติ๋มกุสุมาจะไปอยู่วงไหนนะครับและวันนี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนบนเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองครับซึ่งวันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 2568 ครับเป็นคอนเสิร์ตวันปิดฤดูกาลบนเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่ 3 นะครับที่บ้านเกิ้งตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับทุกคนก่อนหน้านี้ครับทุกคนทางด้านแม่ติ๋มกุสุมาครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับทุกคนให้กับลูกๆในวงการหมอลำนะทุกคนซึ่งแม่ติ๋มเนี่ยก็ไปลามาไหว้ครับแม่ติ๋มครับทุกคนได้โพสต์นะครับทุกคนอำลาหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแม่ติ๋มเนี่ยก็โพสต์บอกว่าจากใจแม่ติ๋มก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบอสโจซอนุชแม่สุภาพนะครับเฮียหน่อยแล้วก็ทีมงานผู้บริหารสาวน้อยทุกคนที่ให้โอกาสแม่ติ๋มได้ยืนบนเวทีอันทรงเกียรติทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์จนมาถึงวันปิดฤดูกาลวันนี้นะครับเป็นระยะเวลา 4 ปีเต็มและเป็นเวลาที่ครบสัญญาพอดีกับทางต้นสังกัดนะครับแม่ติ๋มก็เลยถือโอกาสนี้ขอลงจากวงกับบอสแล้วก็เฮียหน่อยอย่างเป็นทางการครับและขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support แม่ติ๋มเป็นระยะเวลา 4 ปีเต็มนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความที่แม่ติ๋มกุสุมาครับโพสต์เป็นโพสต์สุดท้ายของแม่ครับทุกคนที่โพสต์หลังจากอำลาบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะครับปกติแล้วทุกคนเราจะเห็นหมอลำเนี่ยเปิดตัวเนาะทุกคนในช่วงนี้ในช่วงปิดฤดูกาลนี่แหละนะครับอย่างวันนี้เราก็เห็นหลายวงเลยที่ได้มีการเปิดตัวหมอลำคนใหม่ครับทุกคนบนเวทีในช่วงปิดฤดูกาลนั่นเองครับนะโอ้โหทุกคนวันนี้ก็ แม่ติ๋มกุสุมาเขาก็จัดหนักจัดเต็มบนเวทีนะครับทุกคนก็มีหลายคนครับที่เข้าไปให้กำลังใจแม่ติ๋มกุสุมานะครับด้านหน้าเวทีครับทุกคนวันนี้ก็มีแฟนๆของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับแล้วก็แฟนๆของแม่ติ๋มกุสุมาเองครับทุกคนที่ไปต้อนรับเป็นอย่างดีเรียกได้ว่ามาลัยล้นกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนวันนี้ก็แม่ติ๋มยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆครับทุกคนบนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับหลังจากเปิดตัวบนเวทีก็มีแค่เคลื่อนไหวแค่ทรงผมเท่านั้นเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งครับกับแม่ติ๋มกุสุมาครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะแม่ติ๋มจะไปอลังการโชว์หรือเปล่าจะไปเสียงแจ๋วหรือเปล่าจะไปเกรียงไกรหรือเปล่าเพราะว่าค่อนข้างที่จะเขาทำรูปเงาออกมาเยอะมากและเงานั้นนะก็คล้ายๆแม่ติ๋มกุสุมาใช่ไหมครับทุกคนก็ปรากฏว่าวันนี้ก็ ไม่สงสัยกันแล้วเนาะสำหรับแฟนๆหมอลำครับแม่ติ๋มกุสุมาก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสำหรับแม่ติ๋มกุสุมาเนาะก็คร่ำหวอดมาในวงการหมอลำอย่างยาวนานครับแล้วก็เป็นแม่ครูให้กับศิลปินรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี และแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยกักความรู้วิชาอะไรใดๆครับทุกคนให้กับลูกๆที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำครับและเชื่อว่าแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยได้ไปอยู่บนซานเล้าบันเทิงศิลป์ทุกคนก็จะเป็นแม่ครูนะครับที่จะคอยสั่งสอนให้กับศิลปินรุ่นใหม่ดาวรุ่งต่างๆครับทุกคนที่คอยเข้ามาครับทุกคนบนเวที ซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับและสำหรับช่วงนี้นะครับหมอลำก็เริ่มทยอยปิดฤดูกาลกันแล้วครับทุกคนเนาะก็ปีหน้าครับว่ากันใหม่นั่นก็คือปี 68-69 ฤดูกาลหน้านะทุกคนก็ปิดแป๊บเดียวเนาะทุกคนแฟนๆหมอลำก็รออดใจรอนิดนึงครับสำหรับฉากแสงสีเสียงต่างๆครับทุกคนเวทีหมอลำเนี่ยอย่างที่บอกว่าแต่ละปีก็คืออลังการสุดๆครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีนี้ถือว่าเป็นวงที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เป็นวงขนาดกลางนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่า เป็นหมอลำทำนองขอนแก่นเนาะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีศิลปินที่เปิดตัวขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเยอะเลยครับทุกคนบนเวทีก็ถือว่าเป็นหมอลำที่โอ้โหเราเห็นมาตั้งแต่โควิดเลยไลฟ์สดนะทุกคนจนตอนนี้คือตั้งวงเนาะเติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็คิวงานเนี่ยก็มาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะครับขอคนละ1คอมเมนต์เนาะเป็นกำลังใจให้กับแม่ติ๋มกุสุมาด้วยแล้วกันครับตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลแล้วเป็นแม่ติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับสำหรับอิมเองก็ส่งกำลังใจไปให้แม่ด้วยนะครับ